I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop.
ครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่บ่อหันตราฟิชชิ่งนะครับเป็นบ่อเลี้ยงตกเล่นนะวันนี้เขาจะตีปลาออกนะครับก็เป็นการตกบ่อเหมานะฮะ เป็นลักษณะการตกแบบได้ปลาเท่าไหร่เอากลับหมดนะวันนี้ค่าคันอยู่ที่400 บาทเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับแต่อากาศเนี่ยบอกได้เลยว่าร้อนมากนะครับข้างหลังนี่มองไปได้เลยนะโล่งๆไม่มีซุ้มเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกับสถานการณ์แบบนี้นะครับวันนี้ผมจะตกเป็นทุ่นนะครับตีทุ่นซิ่งนะฮะทุ่นซิ่งทุ่นซิ่งทุ่นดินสอทุ่นหลายๆรูปแบบชิ่งหน้าผมใช้สาย N 12 ปอนด์นะครับ ตัวส่วนตัวเหยื่อเนี่ยก็เป็น double cake นะฮะแล้วก็ผสมสาหร่ายนะครับตัวเกี่ยวสาหร่าย นะฮะ ปลาที่เนี่ยผมบอกได้ว่าน่าจะเป็นลักษณะทรงเขี้ยวนะครับเนี่ยเป็นทุ่นซิ่งแบบนี้นะครับ ที่นานาเห็นนะเป็นทุ่นดินสอชิ่งหน้ายาวประมาณ20 เซนนะครับ20 เซนคันเบ็ดนี่ใช้เป็นเบิร์กเล่แอร์ รอกนี่อาโบ แม็กโปรนะครับ หวานหวาน เดี๋ยวมาดูผลงานกันว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเรามาสายแล้วเขาเริ่มแข่ง8 โมงผมมาถึง7 โมงนิดๆนะฮะ ก็ตีแบบนี้นะฮะ คล้ายๆกับไร้สารแต่เขาเรียกว่าตีลูกปัดนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไง วันนี้เราก็ใช้เป็นขนมปังขาวนะครับจะตีใช้ไม่เยอะนะครับปริมาณวันนี้ดูแล้วน่าจะใช้น้อยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะเข้ากับสาหร่ายนะครับ ตัวนี้ที่เราเนี่ยครับจะเห็นเนื้อเค้กนะครับเนื้อเค้กที่เราผสมไปแล้วนะฮะเนี่ยเนื้อเค้กนะครับเนื้อเค้ก ใส่เข้าไป ใส่มาแล้วนะครับเราจะแยกเป็นในส่วนผสมนะครับต่อเติมผมใช้คำว่าต่อเติมนี่คือเบสหลักนะครับขนมปังขาวกับเค้กก่อนนะฮะ แล้วตัวต่อเติมนะครับก็จะเป็น นี่ครับเจ้าตัวสาหร่ายนะครับมันจะมีความมันหอมนะครับ ใส่ให้มีกลิ่นนะฮะให้หอม ใส่แม่งหมดเลย พอเราใส่สาหร่ายครบแล้วนะครับแล้วก็เคล้าให้เข้ากันครับกับขนมปังประมาณ2 กิโลนะครับ เห็นไหมฮะ เนื้อสาหร่ายจะรวมตัวกับขนมปังมันจะดู เนี่ยฟูๆสาหร่ายพอโดนความชื้นมันจะค่อยๆพองตัวนะครับ แล้วก็จะทำปฏิกิริยานะครับ เนี่ยฮะค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วเห็นไหมฮะ ก็เดี๋ยวเรารอมันจะดูดความชื้นของขนมปังนะครับไม่ให้ชื้นมากแล้วก็ จะทำปฏิกิริยาขยายตัวในน้ำเดี๋ยวมาดูนะครับ สวายบ่อเหมาจะเป็นยังไง ครับตอนนี้ก็ ไม้แรกนะครับเริ่ม เป่าแล้วครับกรรมการเป่าแล้ว กำเทียวนะครับแล้วก็เหน็บครับ ก็เป็นการตีเหมือนสวายแข่งเลยครับผม นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวมารอชมกันครับว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับตอนนี้นะครับเริ่มเข้ามารวมฝูงเลยครับดูที่ทุ่นนะครับเห็นไหมฮะ เต็มเลยนะครับ ขึ้นเต็มทุ่นเลยนะครับล้อมทุ่นเลย ตอนนี้ก็รอจังหวะปลามาฉวยดวงเบ็ดนะครับเดี๋ยวต้องรอดูสถานการณ์ต่อครับ ก็ยังไม่มีใครได้วัดปลานะครับที่เท่าที่เห็นนะฮะยังไม่มีทีมงานไหนได้วัดปลาเลย วัดแล้ว บ่อเหมาครับ
น่ารักมาก น่ารักมากทุกคน เช้าๆกับเด็กน้อย ต้องระวังนะไฟเนี่ย
ยังไงก็โดน ไม้หวานเจี๊ยบครับ เล็กเลยแอร์ครับ ยกสิครับรออะไร สวายสายหวาน มากินแล้วเอก โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้โหกำลังจะแก้เกมนะครับ กลายเป็นปลากินเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ โดนแล้วครับ อะไรไม่รู้นะครับ เบิร์กเล็กแอร์ครับ สวายครับ ไซส์เล็กนะครับ นี่ครับสวายครับมาแล้วครับ ลุยต่อครับ ไปแล้ว อุ้ยโดนอีกแล้วครับนี่ครับโอ้โห จั่วไม่หยุดเลยนะครับ สวายสายหวานนะครับ ยังไงก็โดน สายหวานเจี๊ยบครับ เบิร์กเลแอร์ครับ ยกสิครับรออะไร ปัญหาอีกอย่างนึงนะครับสำหรับนักตกปลานะครับเพราะเหยื่อมันลงที่หนึ่งนะครับไปกองอยู่ที่หนึ่งแต่ทุ่นดันไปลอยอีกที่หนึ่งนะครับ ไปแล้ว ไซส์เท่านี้ไม่ขนามือเบิร์กเลแอร์เลยครับ สาหร่ายและเค้ก two-tone หวานเจี๊ยบ สวยชอบ โดนอีกแล้วครับ กินต่อเนื่องไม่หยุดเลยนะครับตัวนี้ ตอนนี้นี่พอเข้าติดสาหร่ายนะฮะ กินไม่เลิกเลยครับ วันนี้เหนื่อยแน่นอนครับ เบิร์กเล่แอร์ครับ โอ้โห ดูครับยกอย่างเดียวครับ เพราะทุกคนมีความมั่นใจนะครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ แต่บางทีความมั่นใจนะครับผมบอกเลยว่า ก็อาจจะทำให้เราหน้าแหกได้เสมอครับ
นาติไม่ยืนด้วยนะครับแม่ แต่กล้องกันทำอะไรไม่ถูก
ความมั่นใจเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่บางทีก็ทำให้เราหน้าแหกได้เหมือนกัน เป็นได้
เขาเรียกตัวอันนั้นนี่
ตัวเท่าเมี่ยงครับเรียกมันอย่างนี้ครับตัวเท่าเมี่ยงครับสาหร่ายปลากินแน่นอนครับ โดนครับ
ไหว
ไม่ไหวหรอ
ยี่สกนะ กินลักษณะนี้ยี่สก
เบิร์กเลยแอร์ยกอย่างเดียว เปรี้ยวเงาะ ไม่ผิดหวังครับเบิร์กเลยแอร์ ผลประกอบการลอยหัวแล้ว โอ้โห ก็ประมาณ30ตัว40ตัว จะแบก นะครับถือว่าผ่านเลยนะครับสำหรับบ่อเหมาบ่อบุฟเฟ่นะครับกับสาหร่ายครับและ ดับเบิลเค้กในครั้งหน้าเราจะไปไหนก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็ follow ไว้ สำหรับวันนี้ผมตี๋ จุ๊บุลาไปก่อนนะครับ หนีฝนครับสวัสดีครับ ขอภาพนิ่งพี่